และเหตุการณ์ม็อบประชาธิปัตย์จับตัวร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัตหรือว่าหมวดเจี๊ยบรวมไปถึงเหตุการณ์ที่มีการเป่านกหวีดไล่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าถือเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเราจะไปฟังความเห็นจากทางด้านของครูประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะนะคะท่านเป็นในฐานะที่ท่านเป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีภาคกทมผู้ที่เคยได้รับรางวัลแม็กไซไซด้านสังคมด้วยสวัสดีค่ะครูคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัทยา แล้วก็
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ค่ะคุณครูมองว่าทั้งสองเหตุการณ์ทั้งเหตุการณ์แรกในส่วนของที่ชายฉกรรจ์เกือบ ยี่สิบ คนกระทำการหลายอย่างต่อหมวดเจี๊ยบหรือร้อยโทหญิงสุนิสาระหว่างที่ไปใกล้กับที่ชุมนุมโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะเป็นการไปทำธุระส่วนตัวมองตรงนี้อย่างไรคะกับการที่เกิดเหตุรุนแรงกับหมวดเจี๊ยบแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันเองก็ขอประณามนะคะ พฤติกรรมดังกล่าวว่าไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันเป็นความแค่เป็นความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างเนี่ย แต่ได้ขยายวงกว้างกลายเป็นความรุนแรง แล้วก็ทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น กลายมาเป็นการคุกคามข่มขู่จาบจ้วงล่วงละเมิดสิทธิของเอ่อทั้งหมวดเจี๊ยบ แล้วก็ทั้งของคุณหญิงนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งกรณีของหมวดเจี๊ยบเนี่ย ถูกคล้ายๆกับถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ เพราะว่าดิฉันได้ดูภาพ
ค่ะ
จากทางสื่อมวลชนเนี่ยที่ลงพิมพ์ตีพิมพ์ออกมาเห็นมีรอยจ้ำเขียว
ค่ะ
ในบริเวณแขนก็คงจะมีการฉุดกระชากลากจูง หมวดเจี๊ยบไป แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ หมวดเจี๊ยบก็บอกว่ามีการใช้วาจาที่ไม่สุภาพ
ค่ะ
นะคะ ในทำนอง เรื่องของทางเพศ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่พูดออกมาในลักษณะนี้เนี่ย คงจะเป็นคนที่เหมือนกับขาดสติอะค่ะ ขาดสติมาก เอา เรื่องของอารมณ์นะคะ ส่วนตัว แล้วก็ความหยาบคายนะคะ ใส่กัน จริงๆแล้วดิฉันเองเนี่ยนะคะ อยากจะพูดไปถึงคุณสุเทพเลยอะค่ะ ในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็น เลขาธิการกปปสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วท่านจะต้องดูแล อบรมกาดทุกคน
อืม
นะคะ ให้มีความสุภาพ มีความอ่อนน้อม กับคนทั่วๆไป นะคะ ไม่ใช่ว่าท่านเองเนี่ยจะมองเห็นประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นศัตรูของท่านหมด ไม่ใช่ อย่างนี้เนี่ยถ้าท่านจะต้องการอำนาจต้องการขึ้นมาบริหารประเทศ โดย โดยไอ้ ไอ้กรณีแค่อบรมให้กาดเพียงไม่กี่คนเนี่ย ให้มีความเคารพต่อสิทธิของคนอื่น ให้มี สามัญสำนึกนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยด้วยกันเพียงแต่เราเองเนี่ยมีความเชื่อมีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ยเราถึงจะต้องเข้ามาทำร้ายกันในลักษณะนี้
อืม ค่ะ
มันคุณพัทยาคะมันจะทำให้ประเทศเราเนี่ยกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนว่าไหมคะ
ค่ะ
นะคะกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเอ่อทำให้เราเองเนี่ย ถูกเหยียดหยาม ในสายตาของชาวโลกนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยไอ้พฤติกรรมแบบนี้ เราก็รู้ว่าเด็กและเยาวชนเนี่ย มีการลอกเลียนแบบ มันจะกลายเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
ที่ไม่ดีไม่งามนะคะให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังต่อไป
อืม
แล้วก็
ค่ะ
จะกลายเป็นคนที่เด็กของเราเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ใช้ อำนาจใช้การใช้ความรุนแรงในการเข้าแก้ไขปัญหา
อืม
เวลาเกิดปัญหาอะไรมาก็จะใช้การตัดสินด้วยอารมณ์
อืม
โดยปราศจากความคิดและเหตุผล
ค่ะกลายเป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมความรุนแรงให้กับเด็กนะคะในส่วนของหมวดเจี๊ยบเองเป็นการคุกคามกิริยาด้วยกิริยาไม่สุภาพของจากทางกาดของม็อบประชาธิปัตย์แต่ในส่วนของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์กลับเป็นแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เองที่ดูเหมือนจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปเป่านกหวีดไล่เป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลหรือเปล่าตรงนี้คุณครูมองยังไงคะ
ค่ะซึ่งก็นะคะก็เป็นการคุกคามสิทธิส่วนบุคคลซึ่งเขาก็ไม่เคยไปทำอะไรให้ทั้ง คุณทยากับคุณ ณัฐพลหรือนนทพลอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีปสุวรรณเนี่ยดิฉันเห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะคะไม่มีไม่มีเรียกว่าไม่มีวุฒิ วุฒิภาวะทางอารมณ์
ค่ะ
ทั้งๆที่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เป็นผู้ที่มีการศึกษาไม่ใช่น้อย เป็นผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้บริหารอะไรต่างๆมา ก่อนแต่ขาดสติอะค่ะ
ค่ะ
ขาดการยับยั้งชั่งใจว่าตัวเองเนี่ยมันสมควรหรือไม่ ที่จะไปใช้กริยามารยาท อันไม่เหมาะสม พูดง่ายๆนะคะมารยาทเลว
ค่ะ
เลวทรามเลยค่ะไปไปเป่านกหวีดใส่คนที่เขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณด้วย
อืม
เขาเป็นอดีตภรรยาก็เป็นเรื่องอดีตภรรยา
ค่ะ
ทำไมคุณจะต้องไป ใส่เป่านกหวีดใส่เขาแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะเพราะทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่มี เอ่อคนนับหน้าถือตา เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะไปบอกว่าควรจะนับหน้าถือตาพฤติกรรมแบบนี้อีกต่อไปหรือไม่
อืม ค่ะทางคุณทางคุณทยากับคุณณัฐพลก็บอกว่าถึงแม้จะไม่เป่านกหวีดใส่คุณหญิงในห้างเอ็มโพเรียมแต่ว่าถ้าเดินออกมาหรือว่าขับรถออกมานอกห้างก็จะโดนกลุ่มม็อบเป่าใส่อยู่ดีตรงนี้เป็นการแก้ตัวที่ฟังขึ้นไหมคะ
มันฟังไม่ขึ้นค่ะ คือคนอื่นก็คือคนอื่น ตัวเองก็เป็นตัวเอง ถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยไม่มี จริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นผู้ที่เป็นระดับแกนนำ มันควรที่จะบอกว่าไม่สมควร บอกห้ามคนอื่นได้ ตัวเองเป็นแกนนำอยู่ก็เป็นในฐานะผู้นำ ถ้าตนเองเนี่ยนำในสิ่งที่ถูกต้อง ลูกน้อง ก็จะทำตาม แต่ถ้าหากตัวเองเนี่ยนำในในส่วนในสิ่งที่พฤติกรรมที่ มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ไปเกิดไปเกิดในลักษณะนี้ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าคนอื่นเขาเนี่ยนะคะทำกับคุณแม่ของคุณ แล้วทำกับตัวคุณ จะคิดยังไง
อืมค่ะ ครูคะในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายกรณีแต่ดูเหมือนว่าทางด้านองค์กรสิทธิมนุษยชนหรือว่าองค์กรที่พิทักษ์สิทธิสตรีก็ยังไม่ได้มีท่าทีที่ชัดเจนเกี่ยวกับการถูกคุกคามของเด็กและสตรีหรือว่าอะไรทำนองนี้ค่ะ
คือเอ่อกรณีกรรมการสิทธิมนุษยชนดิฉันก็คิดว่าเอ่อหลายหลายท่านเนี่ยนะคะอาจจะเอ่อ ลีลีลอลอลาลาลังลังอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเอ่อ อาจจะไม่เป็นกลางไปแล้วอะค่ะดิฉันว่าจุดยืนเนี่ยไม่ได้อยู่กับความถูกต้องไม่ได้อยู่กับความเอ่อ หน้าที่นะคะที่หน้าที่ความรับผิดชอบซึ่งได้รับเงินเดือน เอ่อซึ่งมาจากภาษีของประชาชนเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ละคนเนี่ยได้รับเป็นแสนและยังมีรถมีอะไรต่างๆตำแหน่งต่างๆมีเอ่อการใช้ทรัพยากรของชาติซึ่งมาจากภาษีของประชาชนเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลแต่การแต่เราดูนะคะพฤติกรรมในช่วงเอ่อ
อืม
หลายเรียกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งมีกรณี ประชาชนเนี่ยถูกละเมิดสิทธิ์ในรูปแบบต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอย่างขั้นรุนแรง
ค่ะ อืม
นะคะแต่ ดูท่านเงียบมากนะคะดูเหมือนกับว่า ประเทศไทยเนี่ยปราศจากองค์กร นี้ไปแล้ว นะคะ ก็ก็เป็นที่น่าเสียเสียดายเสียใจ นะคะเสียความรู้สึก กับการที่เราเนี่ยจะต้องเสียภาษีให้กับองค์กรเหล่านี้ให้มาทำหน้าที่เพื่อจะทำให้สังคมเนี่ยมีมีสำนึกนะคะสังสังคมเนี่ยมีความสมดุลมีเอ่อความ ดีเข้ามาถ่วงมีสติที่จะมาคอยยึดเหนี่ยวว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำสิ่งที่มันเกิดอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมีคณะกรรมการออกมาเตือนสติกันบ้างว่าอันนี้อย่าทำอีกนะแต่เงียบ
ค่ะ อืม ค่ะ
การเงียบเนี่ยมันมีความหมายสองอย่าง คือ เห็นด้วย กับพฤติกรรมเหล่านี้
อืม ค่ะ
นะคะหรือกำลังกล้าๆกลัวๆว่าเอ๊ะจะออกมายังไงดีซึ่งดิฉันเองมองว่าเอ่อเสียดายมากๆค่ะ
อืม อืม ก็ ทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ถ้าออกมามากกว่านี้ก็น่าจะมี action มากกว่านี้หรือว่ามีผลกระทบต่อสังคมไม่ให้ทางฝั่งนู้นมาทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะ
ใช่ค่ะดิฉันคิดว่าถ้าหากว่าองค์กรอิสระ
ค่ะ
ทางรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะยืนอยู่ ในจุดของหน้าที่นะคะและทำหน้าที่ของตนเองเนี่ยได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ อืม
สังคมมันจะไม่เลวร้ายถึงขนาดนี้ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
มันจะถึงขีดต่ำสุดหรือยังดิฉันเองก็ยัง มองว่า ต่างชาติเขาก็มองเราอะนะคะเวลาลูกหลานเราเวลาจะไปต่างประเทศเนี่ย
อืม
ไม่กล้าบอกอะค่ะว่ามาจากประเทศไทย
ค่ะ ก็ถ้ายังอืม
เพราะอายค่ะอาย
ถ้า ถ้ายังปล่อยไปแบบนี้ก็อาจจะเห็นภาพสตรีโดนคุกคามสิทธิเสรีภาพกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะครูประทีปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ